เอาสวัสดี
ทุกท่านทุกคนเนอะ
เอฟ
ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศแดนไกล
เข้ามาสามงวดซ้อน
สาร
หลุดงวดเดียวไม่เป็นไร
มันไปมั่นใจคักอยู่หลัก30นั่นโอ้ยลาก เนาะ
โอ้ยมันก็
พระ
50นั่นแหล้วมันไม่ใช่ดูผิดแล้วพ่อ
ฮะ
ฮะไอ้30กับ50มันคล้ายๆกันเลยนะ
มันก็คล้ายอยู่แต่ว่าเจ้าของมีความมั่นใจสูง
นะตัวนั้น
ตัวนั้น
เออ
แต่อยากพูดห้าห้ายังไงก็อยากจะว่าเรื่องห้าอยู่
โอ
แต่พูดได้ยินว่าเพี้ยนๆไปก็ว่ายังได้กันอยู่ก็มี
้ โอ้ทู
โทรมาบอกอยู่ว่าได้อยู่ว่างั้นพ่อปู่หลงเศร้าพูด
อ่า
ไปยังไงว่ามันมีห้าอยู่ว่างั้นเอา
อืม
อันนี้บอกว่าแม่นแม่นตอนออกบ่แม่นหมายความว่าเว้าในอดีต
ครับผม อ่าอ่า
ว่ามันก็บ่ถูกหรอกแต่มันก็
อืม
แล้วแต่ผู้จะมีวาสนาเนาะ
เอา
มักไผมักมัน
พิจารณาไว้พี่น้องให้เป็นแนวทางเขามาสามงวดสี่งวดซ้อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลูกศิษย์ปู่ฤาษี
เมื่อผิดก็คือยอมรับว่าผิด
ครับผม
ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
อืม
มันยังว่าผู้บอกนี่ก็ มันก็อยู่ไกลกันอยู่
อืม อ่า
มันบ่มีผู้ที่จะล่วงรู้ไปหมด
ครับ
แต่มีอยู่หรอกถ้าจะอวดคุณนะพิเศษว่าต้องรู้จักแต่บางครั้งมันก็เหมือนกับรู้จักแท้ๆนะ
อืม
วันนี้ก็คุณพ่อหมู
ครับ
จันดีบอก อยู่เพชรบูรณ์พาลูกหลานมา
อืม โลครับ
ก็ธรรมดาหรอกมาก็ต้องมีคน ดีๆมานำอยู่แล้วนะ
โนโท
มีนางหนึ่งลูกสะใภ้เราบอก
โอ
โอ้โหอันนี้เทียมกับเจ้าแม่ได้นู่นแล้ว
้ บุ้มเพิ่นมานำ
ภูมิก็มาอยู่
โอ
เพราะว่ามันเป็นเขามันถือสายองค์เทพ
้ ครับ
แม้แต่ ผู้พ่อใหญ่นั่นก็ยังพูดถึงอยู่เขาเดินสายของไอ้ไข่
ครับผม
ก็ไอ้ไข่ก็ดังเนาะ
อืมดังดังดัง
ดังไอ้ไข่ดังดี
อืม
เรานี่บอกว่าจะผิดแค่งวดเดียวนะงวดสองต้องถูก
อืม
บางทีสองสามงวดต่อกันเลย
ครับผม
ก็คิดว่าจะโทรติดต่อเราอยู่
อ
<laughs> โทรืติดต่อถามเรื่องเลขว่าไม่ติดต่อถามเรื่องอื่น
ม อ่า อืม
เพื่อมาฝากเนาะ
ครับผม
เพื่อของปู่รุดของเขาเข้ามายังพอแก้กันอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ได้บ่นี่เราเอาของค้นอื่นมาปล่อยนำ
ได ได้เผื่อตรงกันพวกนั้นแหละก็บอกไม่ถูกมันให้พิจารณาดูเอา
เขาก็ติดตามปู่นี่นะชอบมหาเฮงเนี่ยเขาก็ตามหากันอยู่
ครับ อืม ครับผม
บอกบ่ได้โทรบ่ได้บอกให้เรานัดเราไว้
อืม
เขาอยากเห็นต้นตัวจริงมหาเฮงเนาะ
เออ
<laughs>
เออ เอา
โอกาสหน้าเนาะ
ครับผม
บวงสรวง
ย่
นี่เขาก็มาไหว้อยู่ปู่ก็ไหว้ในวันแม่ ต้องจัดการไหว้ก่อนเพราะว่ากว่าถึงวันแม่มันมีทุกโรงเรียนมีทุกวัดนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าก็จะเล่าสู่ฟังเลขมาจากทางเพชรบูรณ์
อืม
หลานเขาที่มาในนามนั่นน่ะ
อ่ามา
เราก็มี แนวสิ่งแฝงมาอยู่
ครับผม
เรามา ให้555วะเนาะ
เอา
ทำไม5จึงมาหลุดอย่างนั้น
อืม งวด16นี่นะพ่อนะ
งวด16นี่แล้ว
งวดที่ผ่านมา52เพิ่งออกไปหยก เขายกมือเหรอเราบอกพ่อว่า
บอกเขาจับ ลูกปิงปอง
อ๋อ
เขาถนัดจับลูกปิงปอง
อ่า
เคยเห็นอยู่เนาะที่เขาจับ
เคยเห็นครับ
จับมาก็ทำไมจึงคนไป คุณพ่อเขายังงงอยู่ว่าเอา คนอยู่มันทำไมมาได้ตัวเก่า
อ่า
ได้ตัวเก่าสองครั้งนี้ยังบ่แปลกเนาะอันนี้ได้สามรอบนู่นน่ะ
โอ้
ได้มาก็5 5 5
อืม
ไปจับรัฐบาลไว้เผื่อมันไปออกเลขอะไรนะ
อืม
<coughs> คู่หน้าคู่หลังบอก
สามตัวหน้า สามตัวหลัง อ้าว
เลขออก555ว่างั้น
ครับผม เอามันก็35ก็ได้
เป็นไปได้อยู่เนาะ
ครับผม
มันออกไป25แล้วบอก
ครับผม
แต่ว่าเที่ยวก่อนก็บอกให้พ่อใหญ่เขานะพ่อเขานะ บอกว่า525ว่างั้นคนนี้เนี่ย
โอ้งวดที่ผ่านมา525อ๋อก็เต็มเลยแล้วนะ
ก็ซ้ำถูกเนาะ
ครับผม
525ว่างั้น
โอ้ เออ
พ่อใหญ่เขาก็ไปหารัฐบาลบอก
โอ้
มันก็ไปได้แล้วเนาะ
งวดที่ผ่านมาให้525งวดนี้555
5 3ตัว
5 3ตัว โอ้พี่น้องก็จัด35ไว้จักหน่อย ตัวนี้เนี่ยก็ไม่แน่35กับ55
บางทีเลขลังบ่ออกก็มีเนาะ
ครับผม
แต่เขาก็มานี่เขาคนแสวงหาโชคลาภแนวนี้แหละ เขาก็จะไปเรื่อยๆแล้ว พาทีมงานเขาไปเรื่อยๆเพราะสมนี่เขาแสวงหาโชคลาภ เขาว่าเขาบอกขาดทุนหรอกเขาว่า สามวัดถูกสักวัดหนึ่งนี่ก็ถือว่าได้ละว่างั้น <laughs> มันเขาว่ามันยังดีกว่าไปปลูกมันนะ
ครับ
<laughs> ปลูกมันนี่จักจะได้กำไรไม่ได้กำไร
เออเสี่ยงเสี่ยงเจ้
เสี่ยง อันนี้งวดนี้เราไปสักสามวัดสี่วัด
อืม อืม
เข้าสักวัดหนึ่งนี่เขาว่าเขาอยู่ได้
อืม
โอ้ ก็อาจจะแม่นอยู่เนี่ยเนาะ
บังเอิญงวดนี้เขามาหาปู่
มาหาปู่แล้วจะออกไปวัดอื่นๆอีก
อ่า ครับผม
อันนั้นก็เป็นสายทางเขาเคยเดิน
อืม
ก็ถือว่าเขาก็มาจากไกลอยู่หรอก
อืม
55
5 5 5 5เด้อพี่น้องเด้อ อืม ตองหาว่าต่อไป อ่าก็เลยเอาสาม
ซื้อง่ายอยู่
35ไว้สักหน่อยพี่น้อง
แถมไว้
อืมแถมไว้สักหน่อย อ่า อืม แล้วปู่ไม่นิมิตเลยเหรอ
เอ้าก็นั่งให้เขาเมื่อกี้นี่
ฮะ
357อ่ะ
เอา
มันทำไมบ่เหมือนเขาอย่างวะ
เอามันก็นี่
357ว่างั้น
โอ้นั่ง
เมื่อแกทำพิธีให้เขาอยู่นี่เนี่ย
ครับผม
เครื่องบวงสรวงยังไม่ได้ลงเลย
โอ้โอ้โอ้ทำพิธีที่ปู่มาตำตึ้งเลย
มาเลย
โอ้
357ได้375เดี๋ยวเลย
โอ้
ดูหลักฐานก่อน
สดสดร้อนร้อนๆเลยตัวเดี๋ยวมาไม่ทันตัวนี่
นั่นน่ะยังคิดของเขา นี่หลักฐานจะเห็นบ่นี่
โอ้
เอาตัวใหญ่ๆตื้มก็ได้นี่
เออเออเออ โอ้โหวงกลมไว้เลยนี่
นี่
โอ้นี่พี่น้องปู่เขียนไว้พี่น้อง
อันนี้เนอะมักก็ค่อยว่ากัน
เออ โอ้ ทำพิธีอยู่ปู่ให้มาแต่นี้เลย โอ้
อันนี้ ของเกิดที่นี่บ่ได้มากับเขานั่นที่ 55นั่นมันมากับเด็กน้อยเขา
อ่า เอา อืม อืม โอ้357พี่น้อง อืม
เหมือนดูวงกลมมา3557เนาะ
ปู่วงกลมไว้57เอากับพิจารณาเบื้องตัดเอาพี่น้อง อืม แยกให้ไป
แต่ว่าผู้ที่เคยบอกเลขถูกนั่น
ครับ
เราบอกว่ามันบ่แม่นว่า57นี่ปู่
เอาเป็นยังไง
เขาว่า75
เอา เอากลับเด้อ
ก็เขาว่ามันบ่แม่นเนี่ยปู่นี่เราก็พูดบอกบ้านเราเรียกว่า
โอ้ อืม
พูดบ่ท่องบ่
ครับ
พูดบ่ชัดเจนแปลบ่ออก
อื
พี่น้องก็เลยแปลให้ฟังเขาว่าเป็น75
ม อืม อ่า
พูดแบบติดอ่างอะนะ
ครับผม เอากลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เราว่าบ่แม่น 57 ปู่ แล้วก็บอกให้ปู่เขียนใหม่ก็ได้ เขียนเป็น 75 ว่างั้น เอ้า มันจะมีแนวมาบอกเราบ่
โอ้ ทีนี้เนี่ยมาสูตรบ่เต้
เออ นี่แหละ
พี่น้อง มาสดๆ ร้อนๆ ด่วนๆ เลย 7557 ปู่วงกลมให้เลยเนาะ ไปกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะ 357 ตัวนั้นปู่วงกลมไว้ 57
อันนี้หลักฐานเดิมที่ตอนมาทำพิธี
เอามันก็ตรงกันต้น
ฮะ
ก็ตัดมาก็ 35 ก็มี 57 ก็มี
57 หรือ 75 อันเดียวกันอยู่เนาะ
ไปกลับด้วยครับ เบอร์ตรงๆ เลยบอก ปู่ชอบไหมล่ะ ปู่ว่า
แต่ยังตอบบ่ได้เพราะมันมาใหม่ ตอนนี้
แต่ว่า
ตอบบ่ได้
ตอนมาคือเพิ่นให้ตัวนี้เลย
ให้ตัวนี้เลย ปู่ก็ว่ามันมาแค่นี้
ครับผม
สองตัวก็บอกว่า เขียนได้อย่างนี้แล้วว่า ก็พูดกับหลานเขานั่นน่ะ
ครับผม
อย่าเถียงดิ ปู่มันได้มันเขาส่งมาแค่นี้ หลานเขาก็เถียงว่ามันเป็น 75 ใช่
มันน่าจะเป็น 75 เต้ เถียงกันอยู่นี่
ปู่เขียนบ่ถูกว่างั้น
โอ้
เออ ยังกล้าเถียงเฉยเลย ขนาดบ่ลึงกันเลยเนี่ย
เอาพี่น้องนะ เอาปู่ เอา นี่แหละ นี่แหละ
พิจารณาดู อย่าว่าหลายคู่เนอะ
ไม่หลายหรอก 35 ก็ตัดให้แล้วก็ตรงกันตัวน่ะ ยกขึ้นอีกครับ เออ
มักก็ค่อยจัดเนอะ ถ้าขัดใจก็ผ่าน ถ้าบ่ตรงที่อื่นก็ผ่านซะก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่บ่ได้ว่า เออ แน่นอนเนอะ ก็บ่ได้ยืนยัน
เออ ให้เป็นแนวทางเนาะ
ดูไปเป็นแนวทาง หรือดูไปเพื่อเพลิดเพลิน
ความบันเทิง
นึกว่าละครชีวิตเรานี่เนี่ย นึกว่าดูหนัง
พี่น้องเนาะ นั่นแหละ ตัดเอาเด้อ 35 57 75 ไปกลับด้วย บนล่างด้วยล่ะพี่น้อง เพื่อความบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม
แต่แท้ๆ คือ 5775 นี่แหละ
โอ้ ตัวนี้ตัวเน้นเลย เพราะว่าปู่วงกลมไว้แล้วนะ 5775 พี่น้อง
5775
เอาเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม
เผื่อมันเป็นตะบุญเนอะปู่เนอะ สาธุ เทวบุตรเทวดาปู่ย่าตายาย หลวงปู่หลวงตาก็ดีเนอะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนอะ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ปู่ตูปู่ตา แม่ธรณี เจ้าที่เจ้าฐานเนอะ เทวบุตรเทวดา องค์อินทาธิราชเจ้าเนอะ ปู่ฤาษี ผู้ศักดิ์สิทธิ์หูแก้วตาทิพย์ ผู้ข้าก็ขออาศัยเนอะ เป็นใบบุญเบิกทาง แก้แค้นเนอะ แก้แค้นงวดก่อนนี่
อ๋อ เขาแก้แค้นพี่น้อง
แก้แค้น
ชุดแก้แค้น
ชุดแก้แค้น
เพื่อ
ถ้ามันแค้นก็กินน้ำรองคอ
ตามนั้นครับ
อ้าว ให้มีโชค มีลาภ มีวาสนาเนอะ สาธุ
สาธุ สาธุครับผม